ยินดีต้อนรับสู่ช่องนักรบไม้กระดก ธรรมนัสโผล่แจมกล้าธรรมมาแล้วนะป้ายพรรคปักกลางสภานะครับกล้าธรรมเนี่ยป้ายพรรคปักกลางสภา2 สสย้ายซบนะครับกรุยทางเข้าประจำที่ธรรมนัสโผล่ร่วมแจมก็ต้องบอกว่าวันนี้นะครับพรรคกล้าธรรมตอนที่ปี66ไม่ได้หาเสียงนะครับแต่ตอนนี้นะครับมีสสอยู่แล้วนะครับได้สสมา2คนโอ้โหสบายชิวๆนะครับมาจากพรรคเล็กตามที่เราบอกนะครับก็ใช้กลไกในการขับออกจากพรรคเก่าแล้วมาอยู่พรรคกล้าธรรมนะครับแต่ธรรมนัสนะครับตอนนี้มานั่งอยู่ทางฝั่งพรรคกล้าธรรมโอ้โหมันชัดเจนหรือเปล่าก็อย่างที่บอกว่าวันนี้ประชาชนดูเอาแล้วกันครับว่าสสคนไหนที่ทำเพื่อประเทศชาติจริงๆทำเพื่อประชาชนจริงๆหรือสสคนไหนทำเพื่อประโยชน์ของตัวเองของพวกพ้องเข้าไปเพื่อผลประโยชน์ของตัวเองของพวกพ้องไม่ได้คิดถึงประเทศชาติไม่ได้คิดถึงประชาชนหรือเปล่าตัดสินใจกันเอาเองครับดูกันเอาเองครับในการกระทำที่เกิดขึ้นกล้าธรรมมาแล้วนะครับป้ายพรรคปักกลางสภา2 สสจากพรรคเล็กย้ายซบกรุยทางเข้าประจำที่เมื่อวันที่10 ตุลาคม 2567 ที่รัฐสภาผู้สื่อข่าวรายงานว่าภายหลังการเปิดตัวของพรรคกล้าธรรมเมื่อวันที่6 สิงหาคมที่ผ่านมาโดยมีนางณฤมลพินโยสินวัฒน์รัฐมนตรี ว่าการเกษตรและสหกรณ์เป็นหัวหน้าพรรคและมีนายสัจวิทย์รีราวณิชเป็นเลขาธิการพรรคพร้อมเปิดตัวกรรมการบริหารพรรคและมี2 สสพรรคเล็กไปสมัครเข้าเป็นสมาชิกพรรคกล้าธรรมแล้วคือนายชาวริศขจรพงศ์กีรติสสบัญชีรายชื่อของพรรคพลังสังคมใหม่และนายนะครับกิตติทัศน์แสงทโนโยกุลนะครับสสบัญชีรายชื่อของพรรคใหม่ โดยล่าสุดในการประชุมสภาวันนี้ปรากฏว่าทางสภาผู้แทนราษฎรได้ทำป้ายพรรคกล้าธรรมตั้งในห้องประชุมแล้วโดยนะครับปรากฏนายชาวริศและนายกิตติทัศน์ไปนั่งอยู่ในโซนที่นั่งของพรรคกล้าธรรมแล้วจากนั้นร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าสสพะเยาพรรคพลังประชารัฐก็ได้ไปนั่งประจำที่นั่งของพรรคกล้าธรรมด้วยสอดคล้องกับที่เป็นกระแสข่าวก่อนหน้านี้ว่ามีการตั้งพรรคใหม่เพื่อรองรับสสของพรรคพลังประชารัฐในกลุ่มของร้อยเอกธรรมนัสที่ไม่ลงรอยกับฝั่งของพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณสสแบบบัญชีรายชื่อหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐอย่างไรก็ตามก่อนหน้านี้ไม่นานกลุ่มสสของร้อยเอกธรรมนัสไม่เคยไปนั่งรวมกับที่นั่งสสของพรรคเพื่อไทยมาแล้วนะครับก็ ก่อนกลุ่มของสสนะของร้อยเอกธรรมนัสได้เคยไปนั่งรวมกับสสของพรรคเพื่อไทยมาแล้วก็คือไม่ยอมนั่งรวมกับพรรคพลังประชารัฐก็เหมือนกับว่าวันนี้แตกจากพรรคพลังประชารัฐแน่กลุ่มสสของร้อยเอกธรรมนัสนะครับวันนี้ก็ชัดเจนแล้วนะครับว่าหลังจากนี้ก็จะได้เห็นนะครับว่าสสของกลุ่มร้อยเอกธรรมนัสเนี่ยจะต้องมานั่งนะครับในที่นั่งของพรรค กล้าธรรมอย่างแน่นอนนะครับก็คงจะชัดเจนแล้วก็ต้องรอดูนะครับว่าท่าทีของพรรคพลังประชารัฐนะครับจะจัดการเรื่องนี้ยังไงหรือจะปล่อยเอาไว้แบบนี้นะครับก็อย่างที่บอกว่ากลายตอนนี้พรรคพลังประชารัฐเป็นเหมือนกับพรรคครึ่งบกครึ่งน้ำอีกฝั่งอยู่ฝ่ายค้านอีกฝั่งหนึ่งอยู่ฝ่ายรัฐบาลก็อย่างที่ผมบอกย้ำนะครับให้ประชาชนดูกันเอาเองว่าสสคนไหนที่ทำเพื่อประเทศชาติทำเพื่อประชาชนหรือทำเพื่อพวกพ้องและตัวเองเข้ามาเพื่อกอบโกยผลประโยชน์ให้กับพวกพ้องและตัวเองหรือเปล่าครับมีอะไรอัปเดตมีอะไรเคลื่อนไหวมีอะไรคืบหน้าอยากอัปเดตฟังครับ